Tanoshii nihongo ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
ครับสวัสดีครับรับอะไรดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ๋อคือมีเรื่องจะขอร้องครับคืออยากจะ
ครับผม
แตกแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อยอะครับ
แบงค์พันเป็นแบงค์ร้อยครับ
10 ใบอะครับ
ครับครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ครับ ครับ แลกตังค์นะครับแลกตังค์両替する両替するนะครับ อยากแลกตังค์นะครับ両替したい両替したいนะครับแลกตังค์ได้ไหมนะครับแลกตังค์ได้ไหมนะครับ両替できますか両替できますかนะครับ
นี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับนะครับเดี๋ยวตรวจก่อนนะครับครับ
แล้ว ครับโอเคครับ
ครับ
แล้วของที่ผมสั่งไว้อะครับ
ของอะไรครับ
ก็ที่ผมสั่งไว้จำไม่ได้เหรอครับ
เดี๋ยวว่าสั่งของครับ
ครับเอ๊ะทำไม
สั่งของด้วยเหรอครับ
รีบผมสั่งไว้แล้วอะจำไม่ได้เหรอ
ของ
เอ๊ะผมเป็นลูกค้าคุณทำไมจำไม่ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณสั่งของอะไรครับ
ก็สั่งไปแล้วอะทำไมจำไม่ได้คุณต้องจำให้ได้ผมเป็นลูกค้านะ
เออ คุณสั่งของเหรอครับ
ใช่ดิครับผมสั่งไปแล้วอะ
แต่คุณมาแลกตังค์อย่างเดียวนะครับ
ผมสั่งไปแล้วนะก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดินมาผมบอกคุณว่ารับอะไรครับคุณบอกว่า
ครับ ครับ
ขอแลกตังค์หน่อย
ครับแต่ผมสั่งของไปแล้วนะ
แต่คุณแค่บอกว่าขอแลกตังค์หน่อยแบงค์พัน
ครับ
ครับแบงค์พันนี่เป็นแบงค์ร้อยนะครับ
อ่า
แค่นั้นนะครับ
เอ๊ะผมสั่งของไปแล้วนะครับ
ไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งครับ ผมจำได้นะครับไม่ได้สั่ง
สั่งไปแล้วครับ
เฮ้ยคุณเอาไงเนี่ย
เอ๊ะผมสั่งไปแล้ว
เฮ้ยคุณเอาไงอ่ะ
แต่
เฮ้ยคุณเอาไงเนี่ย
เอ้ยผม เอ๊ะ
ก็คุณไม่ได้สั่งอ่ะ
เออใช่ผมลืมไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ลืมเอ้ยผมลืม
มันเสียเวลาเนี่ยทำมาหากิน
ขอโทษครับผมลืมครับผมลืมครับผมลืมครับ
เอ อ
แลกเงิน両替する両替するอยากแลกเงิน両替したい両替したいแลกเงินได้ไหม両替できますか両替できますか。
Tanoshii nihongo ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น TLS